ดาวเต็มเลยเนี่ย เอาว่าไปเลยทีเนี้ย
ค่ะจะมานำเสนอเรื่องปริโภท10ค่ะมีทั้งหมด10ข้อด้วยกันหนึ่งคือ นี่ดีกว่า
เอาว่า
อาวาสปริโภทค่ะ คือความกังวลเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นข้อสองคือกุลปริโภท
กุละ
คือความกังวลกุลละปริโภท คือความกังวลเรื่องตระกูลค่ะ
อ่า
สาม ลาภปริโภทคือความกังวลเรื่องลาภสักการะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ข้อสี่ คณะปริโภทถูกไหมคะ
ใช่ใช่อืม
คณะปริโภท
อืม
คือความกังวลเรื่องหมู่คณะค่ะ แล้วก็ข้อห้าคือกรรมปริโภท
อืม
ความกังวลเรื่องการงาน
อืม
แล้วก็ข้อหกเป็น อัต ทานปริโภทคือความกังวลเรื่องการเดินทาง
อืม
เจ็ดญาติปริโภท คือความกังวลเรื่องญาติในวัดค่ะแล้วก็ข้อแปดอาพาธปริโภทคือความกังวลเรื่องการเจ็บป่วย
อืม
ส่วนข้อเก้าคือคันธปริโภทความกังวล เกี่ยวกับการศึกษาเล่าเรียนค่ะแล้วก็ข้อ10ข้อสุดท้ายเป็นอิทธิปริโภทคือความกังวลเรื่องการแสดงฤทธิ์ค่ะ
อืมโอเคการแสดงฤทธิ์
จบแล้วค่ะ
โอเคได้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 ตาลายมากเลยอาจารย์ดูนี่ดาวเต็มฟ้าเลยเนี่ย
<laughs>
เออไอ ไอเมื่อกี้นิสายกมืออะไรเอ่ยโอเคอันนี้ผ่าน